สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำใบงานที่ 5 เรื่องแทนแกรมนะคะ สำหรับแทนแกรมบางคนอาจจะเคยได้ยินและรู้จักมาบ้างแล้วนะคะ แต่สำหรับบางคน อาจจะไม่เคยได้ยินและไม่รู้ว่าแทนแกรมคืออะไร เพราะฉะนั้นเราจะมาศึกษาไปพร้อมๆกันนะคะ กิจกรรมที่ 1 ในใบงานที่ 5 ให้นักเรียนสร้างแทนแกรมตามขั้นตอนต่อไปนี้นะคะ เราก็จะมาสร้างไปพร้อมๆกันนะคะ เตรียมปากกาไม้บรรทัดให้เรียบร้อยนะคะ ข้อที่ 1 เขียนรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส ABCD ให้แต่ละด้านยาว 4 เซนติเมตร เราก็สร้างสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมา โดยแต่ละด้านนักเรียนต้องให้ยาว 4 เซนติเมตร สี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสี่เหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ ของครูครูก็จะใช้วิธีการสร้าง ใน Word นะคะ โดยการแทรกรูปร่างนะคะ แต่สำหรับนักเรียนก็วัดจริงๆนะคะ ว่าแต่ละด้านต้องยาว 4 เซน ครูจะวัดจากไม้บรรทัดใน Word นะคะ เดี๋ยวนะคะ ก็คือมันจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ โอเค 4 หน่วยครูต้องลากมาถึง 5 เพราะครูเริ่มจากเลข 1 นะคะ ก็นับดู 1 ช่อง 2 ช่อง 3 ช่อง 4 ช่อง ก็จะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ด้านยาวด้านละ 4 เซนติเมตร นักเรียนสร้างเสร็จหรือยังคะ ถ้าสร้างเสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี้ต้องชื่อว่าสี่เหลี่ยม ABCD เราก็ใส่ A เข้าไปที่มุมใดมุมหนึ่งก่อน มุมไหนก็ได้นะคะ มุมนี้ก็ได้ ข้างล่างก็ได้ แล้วแต่ ครูจะเอาใส่ตรงนี้ก็ให้มันเหมือนกันกับของครูแล้วกันนะคะ ก็ใส่ตรงนี้ A ต่อไป B ค่ะ B ก็ไล่มาด้านขวาเลยนะคะ B นะคะ C ค่ะ C นะคะ จะเป็นมุมนี้นะคะ C และ D นะคะ ก็จะเป็นมุมสุดท้าย นี่คือสี่เหลี่ยมจัตุรัส A B C D เสร็จข้อที่ 1 นะคะ ต่อไปก็จะเป็นข้อที่ 2 นะคะ ก็คือลากเส้นทะแยงมุม AC นะคะ ลากเส้นทะแยงมุม AC AC ก็คือตรงนี้มาตรงนี้ค่ะ ลากมาเลยนะคะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดลากมาเลย ไม้บรรทัดวางทาบลงไปให้ตามแนว เส้นทะแยงมุม แล้วก็ขีดเส้นนะคะ นี่เราก็จะได้เส้นทะแยงมุม AC เป็นข้อ 2 นะคะ ส่วนข้อที่ 3 แบ่งครึ่ง AD ที่จุด E แบ่งครึ่ง AD ที่จุด E นั่นหมายความว่าด้านนี้นะคะ AD คือยาว 4 หน่วย เราสร้างไว้แล้วนะคะ แต่ละด้านยาว 4 หน่วย แบ่งครึ่งก็คือด้านละเท่าไหร่คะ 2 หน่วยใช่ไหมคะ ก็คือแบ่งออกเป็นด้านละ 2 ไม้บรรทัดวัดเลยนะคะ วัดเลย ก็จุด นะคะ ตรงกลางก็คือ 2 หน่วยนะคะ ของครูก็จะใช้จุดนี้เลย วางไว้ตรงกลางพอดีนะคะทีนี้ของครูมันวัดด้วยไม้บรรทัดไม่ได้ครูก็จะใช้การวัดโดยการคลิกไปที่รูปมันก็จะขึ้นจุดกึ่งกลาง ดูนะคะ แม่นเหมือนกันนะคะตรงพอดีนะคะอาจจะลงมานิดนึงนะคะขยับลงมานิดนึง นะโอเค จากนั้นนะคะเสร็จอันดับแรกนะคะเช็คอีกหน่อยโอเคทีนี้ก็แบ่งครึ่ง CD ค่ะแบ่งครึ่ง CD ที่จุด F เมื่อกี้เขาบอกว่าแบ่งครึ่ง AD ที่จุด E เอา E มาใส่ก่อนนะคะนักเรียนก็เขียน E ลงไป นะเขียน E ลงไป ส่วนครูก็ พิมพ์ไปแล้วก็หยิบมาใส่เลยนักเรียนก็เขียน E ลงไปเลยนะคะต่อไปแบ่งครึ่ง CD CD ก็คือตรงนี้จากนี้ก็4เซนเหมือนกันแบ่งครึ่งก็อย่างละ2เหมือนกันนะคะครูก็เอาจุดเธอก็ใช้ไม้บรรทัดวัดเหมือนเดิมค่ะ4หน่วยก็แบ่งออกเป็น2 2นะคะแบ่งออกเป็น2 2ส่วนครูก็จะใช้วิธีการหาจุดกึ่งกลางจาก การคลิกรูปภาพ วางก่อนนะคะอันนี้ครูกะด้วยสายตาก่อน เสร็จแล้วก็คลิกลองดูปึ๊บ ยังไม่ตรงครูก็จะเลื่อนหน่อยนะคะ เพื่อให้มันตรงครึ่ง เหลืออีกหน่อยนึงนะคะ ก็ลองเช็คดูอีกทีนะคะ อีกนิดนึงนะคะ ครูจะเสียเวลาอยู่นิดนึงเพราะว่าเราครูทำใน Word แต่ของพวกเราจะเร็วกว่าครูเพราะว่าวัดแล้วได้เลย โอเคน่าจะได้แล้วนะคะอันนี้เป็นจุดอะไรคะเป็นจุด F เราก็เอา F ของครูต้องพิมพ์ไว้เพราะอยู่ใน Word แต่เธอก็เขียนลงไปเลยนะคะเขียนลงไปตรงจุดเลยเป็นจุด F นะคะ เสร็จข้อที่3นะคะแล้วลากเส้นตรง EF แน่นอนว่าเราต้องลากเส้นตรง E มา F นะคะก็ใช้บรรทัดทาบแล้วก็ลากเลยนะคะง่ายๆลากมา หรือมาที่ F นะคะ โอเคเรียบร้อยนะคะทีนี้ข้อ4นะคะข้อ4ลากเส้นทะแยงมุมจากจุด B ผ่านเส้นทะแยงมุม AC ที่จุด M นั่นคือลากเส้นทะแยงมุมจากจุด B นะคะ ผ่านเส้น AC ก็คือเส้นนี้นะคะที่จุด M และลากต่อถึงเส้น EF นะคะ EF คือตรงนี้ ที่จุด N การลากทีนี้การลากตัวนี้ก็ใช้ไม้บรรทัดทาบเป็นเส้นทะแยงมุมเลยค่ะเธอก็ทาบจาก B มา D เลยนะคะเราก็ทาบเลยนะคะ ครูก็จะ วาดเส้นให้ดูตามแนวที่นักเรียนเอาไม้บรรทัดทาบทาบจากตรงนี้มา เธอยังไม่ต้องขีดเส้นนะคะเอาไม้บรรทัดทาบเฉยๆเสร็จแล้วพอทาบแล้วเธอให้จุดไว้ค่ะ ก็คือเอาจุดไปใส่ไว้นะคะ ว่าตรงไหนมันคือจุดตัด ครูก็จะเอาจุดไปใส่ไว้ เรายังไม่ลากเส้นนะคะเราจุดก่อนนะคะ เสร็จแล้วผ่าน AC ที่จุดไหนคะผ่าน AC ที่จุด M นะคะจุด M ตรงนี้คือจุด M นะคะ เราก็เอาจุด M มาใส่ไว้ นะคะ จุด M มาใส่ เรียนก็เขียนเลยนะคะเพราะเราง่ายกว่าอยู่แล้วก็เอาปากกาเขียน M ลงไปเลย นะคะเสร็จแล้วผ่าน EF ที่จุด N ผ่าน EF ก็คือจุดนี้ที่จุด N นะคะ ยังไม่มีจุด N ขอ copy ก่อนนะคะ วางปึ๊บ เปลี่ยน M เป็น N ก่อนนะคะ ที่จุด N นะคะ ก็เอา N มาใส่ เมื่อกี้เรายังไม่เอาจุดมาจุดเรายังไม่ได้จุดเลยนะคะ เราต้องเอาจุดมาก่อนจริงๆแล้วต้องเอาจุดมาก่อนจุดไว้ก่อนนะคะเรา ใช้จุดไว้ก่อนเลยนะคะมันจะสะดวก เดี๋ยวขอจุดมาก่อนนะคะ จุดมาก่อน จุดนี้นะคะตอนนี้เรายังไม่ลากเส้นนะคะเอาแค่ไม้บรรทัดทาบแล้วก็จุดไว้ แล้วเขียนเป็นจุด N ไว้นะคะ ทีนี้ขีดเส้นค่ะ เมื่อขีดเส้นไม่ได้ขีดยาวอย่างนี้นะคะเพราะเขาบอกว่า ขีดเส้นทะแยงมุมผ่าน AC ที่จุด M และผ่าน EF ที่จุด N เพราะฉะนั้นเส้นนี้นะคะ ให้เป็นเส้นสีแดงเนี่ย เราจะลากจริงๆเนี่ยให้ถึงแค่จุดที่เราจุดไว้ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะเห็นไหม คือลากจริงๆลากแค่นี้ไม่ได้ยาวเลยมาถึงนี้แต่เมื่อกี้เราเอาไม้บรรทัดทาบไว้นะคะทาบไว้ว่ามันจะไปถึง แบ่งครึ่ง EF ที่ตรงไหนเมื่อเสร็จตรงนี้ก็ไปที่ข้อ5นะคะไปที่ข้อ5เลยนะคะแบ่งครึ่งเส้นตรง AM และ MC แบ่งครึ่งเส้นตรง AM และ MC คือเส้นนี้นะคะตอนนี้ครูให้เป็นเส้นสี เอาสักเส้นสี เขียวแล้วกันเนาะ นี่นะคะ AM คือตรงนี้นะคะแล้วก็ MC เมื่อเราแบ่งครึ่งทีนี้การจะแบ่งครึ่งได้อันนี้เรายังไม่ได้วัดเพราะฉะนั้นเธอต้องวัดเองนะคะวัดจาก A มา M ค่ะทุกคนวัดเลยนะคะวัดจาก A มา M ถ้าได้เท่าไหร่ให้หาจุดแบ่งครึ่งเช่นถ้าได้3ครึ่งหนึ่งก็คือ 1.5 ถ้าได้ 2.8 ครึ่งหนึ่งก็ได้ 1.4 อย่างเงี้ยค่ะถ้าได้ 2.6 ครึ่งหนึ่งก็ได้ 1.3 ซึ่งตอนนี้ครูก็ไม่รู้ว่าเท่าไหร่นักเรียนต้องวัดเองแล้วก็แบ่งครึ่งทีนี้พอดีของครูเนี่ยนะคะ ของครูมันอยู่ในนี้ครูก็วัดยากครูก็เลยจะใช้วิธีกะด้วยสายตานะแต่จริงๆการกะด้วยสายตาอาจจะทำให้ภาพมันเพี้ยนแทนแกรมมันเพี้ยนไปบ้าง นะแต่ว่าก็ พอจะหยวนๆได้ ครูก็จะมองว่าให้มัน พยายามกลางที่สุดนะคะโอเค อันนี้อาจจะยังไม่กลางเท่าไหร่ขยับลงมาหน่อยนึง ประมาณนี้นะคะ นี่คือแบ่งครึ่ง AM นะคะและแบ่งครึ่ง MC ก็คือ MC ก็เหมือนกันค่ะ MC กับ AM จะต้องยาวเท่ากันเพราะฉะนั้นเมื่อแบ่งครึ่งแล้วถ้าตรงนี้ 1.3 1.3 อันนี้ก็ต้องเป็น 1.3 1.3 นะคะแล้วก็ใส่จุดมาเลยแบ่งครึ่งแล้วก็ใส่จุดเลยนะคะนักเรียนจุดลงไปเลยนะคะเพราะมัน ไม่ต้องมา เบี่ยงจุดเหมือนครูนะคะเราก็ใช้ได้เลยใช้ปากกาจุดลงไปเลยตรงไหนที่เป็นตรงกลางนะคะจุด ครูก็จะเอามาใส่ ครูก็จะกะด้วยสายตา โอเค เป็นจุดอะไรเป็นจุด O และจุด P ตามลำดับนะคะก็เขียน O ลงไปนะคะ เขียน O ลงไปนะคะ เขียนลงไปเลยนะคะสำหรับนักเรียน ส่วนของครูมันค่อนข้างจะต้อง ยุ่งยากนิดนึงเพราะว่าทำในคอม จุด O ก่อนนะคะจุด O ก่อน และจุด P นะคะ และจุด P โอเค P เข้าไป เรียบร้อยนะคะ ทีนี้ไปดูข้อที่6ค่ะลากเส้นตรง OE เส้นตรง OE ก็คือตรงนี้ค่ะ เราก็ลากเลยนะคะเราก็ลากเลย ไม้บรรทัดทาบไปแล้วก็ลากเลยค่ะไม่ได้ยุ่งยากอะไรเส้นตรง OE ปึ๊บมานะคะแล้วก็เส้นตรง PN นะ PN ก็คือตรงนี้เห็นไหมคะ PN ก็ลากเหมือนกันค่ะ PN NP PN นะคะลากไปเลย ปึ๊บนะคะ เนี่ย นะคะ ก็จะเป็นการสร้างแทนแกรมที่เสร็จเรียบร้อยนะคะถ้าถูกต้องตรงนี้นะคะตรงนี้จะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้จะต้องเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานถ้าตรงนี้ไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัสแสดงว่าผิดแสดงว่าเริ่มต้นของการวาดภาพของเราเนี่ยไม่ใช่สี่เหลี่ยมจัตุรัส จำไว้นะคะว่ารูปที่เราสร้างครั้งแรกเลยเนี่ยจะต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่านั้น แต่ละด้านยาวเท่าไหร่ไม่เป็นไรแต่ต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสถึงจะสร้างแทนแกรมได้นะคะพอเราสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ตอบคำถามของข้อ6ด้วยนะคะว่าจากรูปที่สร้างจะได้รูปเลขาคณิตอะไรบ้างแต่ละรูปมีกี่ชิ้นนะคะเราก็ตอบให้ถูกต้องด้วยนะคะนั่นคือมีรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมมีกี่ชิ้นเราก็ตอบมาเลยนะคะนับดูสามเหลี่ยมมีกี่ชิ้นสี่เหลี่ยม มีกี่ชิ้นนะคะหรือจะบอกไปเลยว่าสามเหลี่ยมใหญ่มีกี่ชิ้นกลางมีกี่ชิ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ตอบมาเลยนะคะตอบมาเลยไม่ให้ครบในนี้ที่นักเรียนเห็น ทีนี้พอเราสร้างแทนแกรมเสร็จเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยว่าแล้วแทนแกรมสร้างทำไม มันคืออะไร นะคะทำไมต้องสร้าง จริงๆแล้วแทนแกรมเนี่ยนะคะจะเป็นแผ่นตัวต่อปริศนา ซึ่งถ้าเราตัดออกมาแล้วเนี่ยที่เราได้รูปเล็กๆเนี่ยนักเรียนจะนับนะคะ1 2 3 4 5 6 7มันจะได้7รูป จากการสร้างของเรานะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวต่อปริศนานะคะของชาวจีนโบราณ ที่เขาเอาไว้ใช้เล่นเกมกันนะคะเขาจะเรียกว่าฉีเฉียวตู ซึ่งหมายความว่า แบบแผนกลอันแยบยลนะคะรู้สึกครูจะพิมพ์ตรงนี้ผิดนะคะจะต้องเป็น อันแยบยลนะคะ อันแยบยล สามารถนำมาประกอบเป็นรูปต่างๆได้นะโดยการตัดนะคะตัดพอเราวาดเสร็จเนี่ยแทนแกรมอย่างเงี้ยค่ะเราวาดเสร็จอย่างเงี้ยเราก็จะตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆนะคะตามแต่ละรูปเนี่ยค่ะตัดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะตัดออกมาเขาก็จะเอามาต่อเป็นรูปต่างๆแบบนี้ค่ะ แข่งขันกันว่าใครต่อได้สวยงามต่อได้เป็นรูปอะไรบ้างซึ่งมันมีเยอะแยะมากมายนะคะ เป็นพันๆรูปเลยนะคะถ้าเรา มีความสามารถในการต่อเนี่ยนะคะมันจะได้รูปร่างต่างๆกันสวยงาม นะเพราะฉะนั้นนี่คือเป็นของชาวจีนสมัยโบราณนะคะพอเลิกเล่นเขาก็จะเก็บกลับเข้ามาไว้ในกล่องสี่เหลี่ยมจัตุรัสให้อยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เหมือนเดิม นะนี่คือแทนแกรมที่เราเรียนรู้วันนี้นะคะทีนี้สำหรับตรงนี้นักเรียนก็เติมให้มันถูกต้องนะคะ7รูปในแทนแกรมเนี่ยมีสามเหลี่ยมมุมฉากขนาดใหญ่เนี่ยกี่ชิ้นจากรูปที่เราเห็นเนี่ยนะคะ สามเหลี่ยมขนาดใหญ่มีกี่ชิ้นเติมลงไปขนาดกลางมีกี่ชิ้นขนาดเล็กมีกี่ชิ้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสกี่ชิ้นด้านขนานกี่ชิ้นอันเนี้ยครูว่านักเรียนทุกคนรู้อยู่แล้วก็เติมลงไปให้ถูกต้องนะคะ เสร็จแล้วทีนี้นะคะมาดูกิจกรรมที่2กิจกรรมที่2นะคะก็คือจากแทนแกรมที่เราเห็นนะคะครูใส่หมายเลขไว้แล้วครูก็ตัดสมมติว่าครูตัดออกมา อย่างที่เห็นนะคะหมายเลข1หมายเลข2 3 4 5 6 7มี7หมายเลขพอเราตัดมาแล้วต้องได้7ชิ้น ทีนี้เราก็มาดูจากถ้าเราตัดจริงๆแล้วกิจกรรมที่2เนี่ยถ้าเราไม่ติดโควิดเนี่ยเราจะได้ทำกิจกรรมจริงๆนะคะก็คือสร้างภาพ แทนแกรมแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็นำมาเปรียบเทียบกันให้เห็นจริงๆว่าแต่ละรูปมีรูปไหนบ้างที่เท่ากัน รูปไหนมีพื้นที่เป็นกี่เท่าของรูปไหนอย่างเงี้ยค่ะเรามาดูอย่างนี้นะคะรูปจากรูปพื้นที่รูปที่1รูปที่1ก็คือรูปนี้ จะเท่ากับพื้นที่รูปที่เท่าไหร่ เราก็มาดูนะคะจากที่เห็น1นะคะไปเท่ากับเท่าไหร่คะ2ใช่ไหมคะเห็นไหมมันรูปเท่ากันมองด้วยสายตานะคะเพราะเราก็เติมลงไปว่าพื้นที่รูปที่1เท่ากับพื้นที่รูปที่2อย่างเงี้ยค่ะ พื้นที่2นะคะเห็นไหมคะเราก็เติมลงไปเสร็จแล้วเราก็ไปดูต่อค่ะรูปที่3นะคะพื้นที่รูปที่3เท่ากับพื้นที่รูปที่เท่าไหร่รูปที่3คือรูปนี้เราก็มาดูในนี้ค่ะที่เหลือนะรูป2ไปแล้วรูป3เท่ากับหมายเลขอะไรเราก็เติมลงไป พื้นที่รูป4เท่ากับพื้นที่รูปที่เท่าไหร่4เราก็เติมลงไป คือมองแล้วมันเท่ากับรูปไหนนะคะจากนั้นทีนี้เราก็มาดูพื้นที่มันค่ะรูปที่1นะคะรูปที่1รูปที่1คือรูปนี้ค่ะ จะเท่ากับกี่เท่าของพื้นที่รูปที่3นะคะเราก็มาดูรูปที่3มันรูปเล็กคือสามเหลี่ยมมุมฉากรูปเล็กอันนี้รูปใหญ่ เราก็มามองว่าถ้าเราเอาสามเหลี่ยมมาวางต่อกันเนี่ยค่ะ วางต่อกันมาวางในเนี้ย เราจะต้องใช้รูป3เนี่ยกี่รูปถึงจะเต็มตรงนี้ ลองดูนะคะถ้าสมมุติเราเอามาวางนะคะลองดูนะครูจะลองวางดู คือนักเรียนจะต้องจริงๆแล้วถ้าเราได้ทำกิจกรรมเนี่ย มันจะรู้ง่ายก็คือ เราจะเห็นง่าย นะคะ ก็ วางนะคะ เนี่ย ถ้าเรามีรูปเนี่ยเราเอามาวางดูนะคะเนี่ย ปึ๊บวางอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคะ เนี่ยได้เป็นหนึ่งรูปแล้วที่เหลือที่เป็นสีเขียวเนี่ยเราต้องเอารูปสีฟ้าเนี่ยมาวางใส่กี่ครั้งเธอว่ามันถึงจะเต็มรูปนี้ ถ้าสมมุติว่าเธอใส่2 ครั้ง แล้วมันเต็มคือเอาสีฟ้ามาใส่2 ครั้งลองวางดูนะคะ สีฟ้ามาใส่2 ครั้งเต็มไหมอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้องเหวี่ยงหามุมนะคะเหวี่ยงหามุม ถ้าอันนี้ไม่ได้เราก็ต้องเหวี่ยงนะคะ คือถ้าเราปฏิบัติจริงอ่ะเราจะวางง่าย นะคะอย่างเงี้ย สมมุติเอามาต่อตรงนี้ได้ไหมไม่ได้ก็ต้องเหวี่ยงดู ปึ๊บ ปึ๊บอย่างเงี้ยค่ะ ไปแล้ว2 รูปอย่างเงี้ย ได้แล้ว2ที่เหลือเธอว่าจะใส่อีกกี่รูปอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเธอมองแล้วว่ามันใส่3 รูปเธอก็เติมอะไรคะ เติม3ลงไป ปึ๊บเข้าไป แต่ถ้าบางคนบอกไม่ใช่หรอกไม่ใช่3 รูปมันต้องเป็น4 รูปเธอก็ต้องเติม4 รูปคำว่า4ไม่ใช่4 รูปนะ4ถ้า4 รูปก็คือ4 เท่านั่นเองนะคะหรือใครบอกไม่ใช่4หรอกมัน5ก็เติม5ลงไปเพราะนั้นมันต้องเธอต้องอยู่ที่ดุลพินิจของเธอจากการมองตรงนี้ค่ะว่าเธอจะต้องใส่กี่รูปมันถึงจะ เท่ากับรูปที่1ใส่รูปที่3กี่รูปนะคะตอนนี้เพราะฉะนั้นเราต้องไปใส่มานะคะให้มันถูกก็เหมือนกันทีนี้รูปที่4รูปที่4อย่างเงี้ยค่ะจะเป็นกี่เท่าของรูปที่3ก็เอารูปที่3มาลองวางในรูปที่4ดูนะตอนนี้เราลองหยิบถ้าเราเอาตรงนี้มาวางมันจะได้กี่รูปนะ3รูป3รูป3นี่กี่รูปถ้าได้2รูปก็เติม2ลงไปถ้าได้3รูปก็เติม3ลงไปตรงนี้ค่ะ ทำอย่างเงี้ยไปตลอดนะคะจนถึงข้อสุดท้าย นะคะนี่คือกิจกรรมที่2ทีนี้มาดูกิจกรรมที่3ค่ะกิจกรรมที่3อันนี้คือครูจะให้นักเรียนสร้างแทนแกรมในกระดาษ A4 นะสร้างเสร็จแล้วให้ตัดออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ จะระบายสีก่อนค่อยตัดหรือจะตัดก่อนแล้วค่อยระบายสี หรือจะนำมาต่อให้เป็นรูปต่างๆก่อนแล้วค่อยระบายสีก็แล้วแต่ชอบนะคะแต่เมื่อเธอตัดออกมาแล้วเธอต้องเอามาต่อให้เป็นรูปต่างๆแบบนี้ค่ะ ไอ้รูป3รูปนี้ไม่เอาแล้วนะคะเอารูปอื่นนะอันนี้เป็นรูปคนวิ่งรูปจรวดเห็นไหมสวยงามนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เอารูปต่างๆมาวางต่อกันอย่างเงี้ยค่ะจะวางด้านชนด้านมุมชนมุมแบบไหนก็ได้ขอให้มันต่อกันไม่ลอยออกจากกันนะคะแต่ต้องมีจุดต่อเชื่อมกันตลอดเห็นไหมคะเขามีจุดต่อเชื่อมกันตลอดไม่ลอยออกมาอยู่อันเดียวอย่างเงี้ยจะต่อแบบไหนก็ต่อได้นะคะ ก็เหมือนกับเมื่อกี้นะคะก็คือเอาภาพมานะ อย่างเงี้ยค่ะก็คือหยิบภาพนี้มาต่อมาเอาภาพไหนเราชอบภาพไหนนะคะแล้วก็เอาภาพนั้นมาต่ออย่างเงี้ย สมมติอยากได้ภาพนี้นะคะ คือเราตัดมาแล้วนะคะเราตัดมาแล้ว เราก็เอามาต่อ คือการต่อจะต่อแบบไหนก็ได้นะต่อแบบนี้ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ อยากเอาภาพไหนมาต่ออีกอยากได้รูปไหนแต่แต่ละรูปต้องมีแค่ครั้งเดียวนะคะคือภาพที่ต่อจะต้องมี7แผ่น ทุกรูปอย่างรูปนี้ก็จะมี1แผ่น1รูป2รูป3รูป4รูป5รูป6รูป7รูปเห็นไหมคะ เกินไม่ได้นะคะก็คือเอาจาก7ชิ้นที่เราตัดมาต่อกันให้เป็นรูปต่างๆอันนี้ก็1 2 3 4 5 6 7อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นพอเราทำในกระดาษ A4 แล้วตัดออกมาระบายสีสวยงามแล้วก็ไปแปะติดลงในสมุดแบบฝึกหัดให้เป็นรูปต่างๆแล้วก็เอามาส่งครูใครทำได้สวยงามก็จะมีรางวัลพิเศษให้นะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจทำงานทำด้วยตัวเองนะลูกมันไม่ยากหรอกมันก็เป็นเหมือนศิลปะนะคะแค่ตัดกระดาษตามรูปแทนแกรมแล้วก็เอามาแปะติดเป็นรูปอื่นสำคัญคือขั้นตอนการสร้างแทนแกรมต้องถูกต้องนะคะ ถ้าถูกต้องจะต้องได้รูปสามเหลี่ยมมุมฉากขนาดใหญ่นะคะ2รูปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สี่เหลี่ยมจัตุรัส1รูปสามเหลี่ยมขนาดเล็ก2รูปกลาง1รูปและสี่เหลี่ยมด้านขนานถ้าไม่ได้แบบนี้คือแสดงว่าผิด เริ่มต้นก็คือต้องเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นแหละถึงจะถูกต้องแล้วสร้างตามขั้นตอนที่ครูพาสร้างตั้งแต่ ข้อนี้นะคะ ข้อแรกนะคะคือข้อนี้จะต้องสร้างตามขั้นตอนนี้ถ้าจำไม่ได้ก็กลับมาดูตรงนี้ค่ะนะคะแล้วก็สร้างให้เป็นสร้างให้ได้ให้ถูกต้องด้วยนะคะสำหรับเรื่องแทนแกรมนะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะใครอยากเก็บไว้เล่นเกมต่อแข่งกันก็ทำใส่กระดาษที่มันเป็นกระดาษแข็งแล้วก็ไปติดไปต่อเป็นเกมได้นะคะก็จะทำให้เราคล่องและเก่งขึ้นขอให้นักเรียนตั้งใจเรียนนะคะสวัสดีจ้ะ